ไปแล้ว ทบก่อนนะแม่ จะมาหอดเฮียนสาวอาริต้าโอ้ เป็นตลาดตื่น
มันคือว่าเมมันบ่จะ
อาทีนอนนะทุกคน
หนามัน
ทานอนทานอน
เสื้อมึงหนามัน เอา จ๊ะเอ
มาแล้วแม่ เฮียนผู้ใดนี่ สุดอาที เฮาก็ได้ส่งมาฝากอาทีเนาะทุกคน
เอาใส่
นี่ส่งกีฬาเป็นส่งกีฬาเนาะไว้นุ่งยามร้อน
ส่งกีฬากับเสือ น่ารัก
ตะโมะตะมิ
แบบว่าไปเลาะเลี้ยงหมูนะ ยามมันฮ้อน
ใส่ยามแลง
มันหน่อยพุ่นบ่
ก็อยากน้อยอยู่หน่อยหนึ่ง
บ่
ถ้าเสือนะคอยให้หน่อยได้จ้ะ
พออาริตาซื้อเฮงน้อยกว่านี้อีก
ใหญ่ๆนะเสือนะใหญ่กว่า
เสือกะมันนี่พอดีเด้อ คนใด นี่มันจะใหญ่ปานใด จักสิยั่วจั่งใดทุกคน พูดอะลมแน่ติเฮ้ยแพงแน่ติ แค่ อุ้ย จะเป็นเพิ่นนอนแบบเหยียดแบบปีนลังกา
ข่อยก็นอนไปนี่แหละ ข่อยก็นอนไปนี่แหละ
นอนจั่งใด
นอนไปนี่แหละ
เอานอนจั่งใด
นอนไปนี่แหละ
ตอนนี้อันนั้นเขามาเบิ่งกันเนาะ เพิ่นนอนกองก้นและอลิตา
เดี๋ยวนอน
ปีนเพิ่น ลุกเลย ตื่นแล้วปะอาทีนอนซะทุกคน นอนปีนแบบนอนปีนลังกาและอาทีเนี่ย สบายดี
สบายดีจ้า
แม่อาทีสาวอลิสเนาะ
แกะแซลมอนดองมาให้สิโตกินก่อนมื้อ
นี่
ตอนทำดีเนาะเฮ้ยเนาะ
ขอบใจเด้อเฮ้ย
ตอนทำอันนี้ยังแบบจิบจิบบัดมื้อหน้าสิโตมานอนแล้วเต็งสิจัดเต็ม
ป้าดเอาเป็นโตแล้ววะเฮ้ย
เป็นโตเลย
ว้า
มันล่อมันล่อ มันล่อนี่
คิดตัวบ่
มันล่อใช้สลาย
รออยากให้มานอนนำบ่
มานอนเลยมานอนเต็งแฮง
ไม่ใช่สลาย
เหงา สาหร่ายแบบนี้ มื้อหน้าจะซื้อมา
อืม
เอา
อ้าว อืม
เซ็ต เซ็ต
บ่ได้เด้สิว่า มาพาลูกนั่ง ฝึกหัวเอาเด้อดิตาเด้อ จะเป็นคนปลูก
มันงงมันกำลังไง มันบริษัท
เออ
เอาออกมา
บ่เห็นแม่เด้ แม่เบิ่งเอ้าคือบ่แม่นแม่
เอาออกมา
มันหายก่อนจัง
มันให้
อยู่ในช่วงซุบซิบ
ให้แล้
เดี๋ยว
ว ให้แล้ว
มาประเดิมก่อนเลยเด้อ
เออ
แซลมอนถ้วยเจลกันนี่เด้ถ้วยเขาลูก
จัว บ่
ประเดิมกันเลยเด้อ
มัม
เต้ อาทีที
เฮีย
เต้ สบายดี ที่ยังได้แล้วบ่
นี่แหน่เบิ่งแม่ เนี่ย
อย่างที่อย่างไปหา
ที่ยังได้แล้วบ่
โอ้โห มาม่า
ยังงงอยู่เอ้า
มาม่า
รีเซ็ตอยู่
ฮะจืดถวยเขาบ่จักค่ะ
ยางจะได้
ของคอย
เอายางจะได้ยังรีเซ็ตอยู่ ยังแบบเขาประมวลผลอยู่ในวัดยางตัวก้าวขาได้ก่อนเอาเฮ็ด
โอ้
เหนียวไปแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เหนียวอะไรนี่ตึงๆนี่ นี่
ตึงตึง
เหนียว
ไปแล้ว ไปแล้ว
จับ
ย่างสิโอ้ย่างไปขาง
โอ้โอ้ตุ้ม
เออจะเป็นลูกแม่นะเฮ้ย
นอน
เขาอยู่กับแม่เขาเนาะ
บอกว่าสิบ่ปลุกมันจะได้มึงอยู่บ้าน มันตื่นนะ
บอกสิเมื่อละ
ไม่ มึงอยู่มันนอน
นายหนูนี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยอะดี จ้ะฮะ
ฮะ
จะเอามาลองเทียบเบิ่งอันสุดต้นเพิ่นซื้อให้ดิ
เออ
เออเอาสูตรมาเบิ่งลองใส่เบิ่งเฮ้ย
เอามาใส่ซอสเลย
มาอาจับเลย
เลยมาใส่ซอสเลย
ไปไว้ลองใส่เบิ่ง
มันก็สิเนาะ
คือบ่นะ
มันคือบ่เอามาให้จะเอามาให้มื้อใด
ตอนนั้นแหละต้องใส่
เพิ่งได้นี่มัน
เพิ่งบอกเฮ้ย
บอ
เดี๋ยวมันเด้อสิใส่
นี่เพิ่น
เพิ่งบอกเฮ้ย
ไป
คือประทายใส่เลย
เด
เออ
เห็นอยู่บ่แหละเห็นเบิดเบิดทุกคน
ว่าวันนี้ก็ว่าอันนี้เงียบอยู่ร้านกันจนตื่นแล้ว
ยังสุบสิบอยู่
เออ
อันนี้มันตื่นแบบ
เอออยาก
ตื่น
อย่า
ตกใจ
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 เด้คนก็ได้
จนได้ลุกแลนเฮ็ดจังได๋ นาทีทีนะ
นี่สิไปเตะบ้านมา เสือสีเขียวอย่าคือไปเป็นอัน
ใส่
กรรมการ
ทรงใส่ทรง
ไปส่งดูสิ
อึบ
อุ้ย ป้า
พอดีคัก
พอดีเป๊ะเลย
โหบ่ยอมถึกตีเออบ่ยอมตีนถึงดิบลงพื้นเนาะ
ลงเผื่อ
พอดีคักเลย
คือสิไปเตะบ้านนี่สิ
นาทีทีนะ
คือ
คือไปเป็นกรรมการ
นักหับเลย
ทีทีสิไปเตะบานอยู่ใส่ทีที
คือหนักเป่าปีนี่แหละ
โปปี
ตุกวี
เป่าวีดเป่าปี
วีดบ่วีดวีด เป่าวีด
เป่าปี
เกือบไปใจ
เป่าปีก็มา
ใส่ใส่ใส่ปิ่นปิ่นให้กำมึง
ตอนนี้
ปิดให้กล่องมึงแน่
ใช้เสือเช้าซื้อให้ฮะ อาทิตย์ที่ ทีทีเอ้ย
อารมณ์ยังพันดีเนาะ
ทีทีเอ้ยใช้สุดเช้าซื้อให้
อันนี้นี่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 
มามาโอ
นี่ดี้
โอ้ย
ว้ายสุดเช้าชื่อให้นะ
ฮ่า
นั่ง
เคี้ยวเคี้ยวขึ้นหนาเนี่ย
<laughs> คนขาวอยู่
นี่
เอ้ยเกิดแม่นี่
เฮ้ยคือลิงนี่แหละ
เอออย่าคือลิงที่เข้าไปดงลิงนะ
เดี๋ยวคือลิงเนาะ เออ เป็นไปสิแหละ
แต่มันกอดแม่มันแม่กับพากันเลนค่ะ
โอ้เท่อันนี้ใส่นอนเลยเนาะ
อย่าคือลิงนี่นะตื่นมาก็กอดแม่ไปสินะ
ใส่นอนเลยเนาะ ใส่นอนเลยปะ
กอดแม่ไปสิ ปิ่นมานี่แน่หนาฮะ
เอ้า
เขินกล่องเลยเฮ้ย
ซื้อให้ ซื้อเครื่องให้อาทีเนาะ
โอ้เสียงเอิญเนาะค่ะ ต้องเอิญด้วยเล็บ
เสียงเออ
เออ มาเบิ่งก่อนเพิ่นบ่ได้อยู่นำเด้อนี่
ลิงน้อยอันนี้
บัดมาเที่ยวนี้ก็ยังบ่มาอยู่นำอีก
เขาขออยู่ใดเขามามือแรกก็อยู่น้ำเขาเลย
บ่
เอาตอนนี้เพิ่นหากระตื่นเด้เพิ่นก็เลยหลิ่นโตนิดนึง
จะต้องลอกก่อน จะต้องลอกก่อนนิดนึง
เออ
ต้องรอก็ว่าเพิ่นใจดีเพิ่นไปนำเบิดทุกคนดอก
อ้า เออ
อย่าคือลิงนี่เนาะตื่นมาก็กอดแม่
นี่ที่
เออเนี่ยเบิ่งอันนี้ก็ฟิวนี่บ่จัก
นี่
เอาให้น้องเบิ้ง
มันมีหนามเต็มเฮ้ย
ให้จับในหนึ่ง
เอา ลองให้เบิ่ง
อะไรปะ
นี่
น่ะจังเลย
เนี่ยเอ้ย
อีกูยังคลิปลุกอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
จะเลยว่ามัวใจง่ายเด้อเฮ้ย
อืม
เอาละทุกคนตอนนี้เรามาแวะดินน้ำ
อริสตีฟ
อาทีแล้วก็ แม่อาทีเนาะ
ซัมซ่าสีหอดบันสวนเนาะ
อยู่บ้านไอ้แซงเขาเอิ้นแบบเอิ้นแม่นั่นเป็นชื่อลูกเลยแหละ
บ่
อืม
แม่อาทีเออก็คือกัน
ก็
เอิ้นแม่อาทีก็ได้แต่ว่าว่าสื่อซ่องเพิ่นหั่นนะ
เออ เออ
อริสตตี
แม่อาทีเขาต้องว่าแบบ
อาทิซาตาเตะ
อันนั้นเป็นลูกกกเนาะ
แม่อาทีพ่ออาที
อืม ลูกโกก
พ่ออลันแม่อลันสินะ
อืม
เฮียเฮีย
คือบ่ว่าพ่ออลิตาแม่อลิตาเนี่ย
เจ้าลูกหล่ะ
ตัวบอกเขาต้องเกิดเขาต้องเอิ้นเป็นลูกกกเนาะ
มันก็น้อยใจแต่ว่า
เออเขาต้องเออลูกกู
เขาเอิ้นแบบลูกคนแรกว่าซั่นซะ
คือแม่มิกละมักเอิ้นอันพอต่อยพอต่อยแม่ต่อยสินะ
อืม เออ โอ้โอ้
เอ้า ได้กับบ่บอก
ของเพิ่นของเพิ่นอ่ะ
เฮียฮดแม่หันเด้อ
เออเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ทุกคน
มาหาสาวมา หาสาวมา
อยู่บ้านสวน
จื่อสาวอยู่บ่มา
เย้ ให้อูบแล้วบ่เฮ้ย
ปะ3-4เทื่อแล้วดึงแขนไว้
ไปอ่อยจังไดเฮ้ยเขาจึงให้อูบเฮ้ย
จังว่า
บ่ทีที
เอา เอาโง่ไปอันนี้หั่นดิ บายดีทีที
ทีที บายดีแน่บายดีแน่ทีที
บายดี ขาบเองแม่
เย้
เอาทำเอียนหันอุ้มจังสิเด้ หยานเด้บ่แล้ว
แน่ๆสิลงเลย
เวียน
เห็นแม่เลย
เห็นแล้วบัดนี้
เห็นแม่เลยสิลงเลย
เห็นแม่แล้ว ดึงแขนไปเอ้าบ่แม่นเด้ บ่เห็นของกินที่ไหนนี่
เออเอาออกในหันทงมักพริกหันเด้อ ทีที ทีทีโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิถือจันนะ
สิขวางอีกเด้อนี่
ว้าว้า
โอ้ย
ว้า เอาเอา
โอ้ย อุ่มเพิ่นอันนั้นเด้อุ่มเพิ่น ดินกับเพลงการ์ตูนนั่นนะแนมเป็นแนมได้เพลงอัน เอ้ย
นี่เอาซะเอาซะ เป็นไปได้เลยเฮ้ย
อยากได้อยู่ อยากได้ดื้อเอ้ยอยากได้อยู่
ขอบาแล้วนะอยู่น้ำกันนั่นหลีท่าน้
ไอ มันก็มีอะไรแนวนี้เนาะ อาที จ้ะ ฮ่า ได้ โอ้ เอาออกก่อนตัวนี้เอาออกก่อน
ยังมีใกล้ๆก่อน
เอา
ให้อยู่ก็บ่อยู่ นี่
หยาก็นอนสินอนบัดนี้
โอ้ตุ๊กยัน12โมงเนี่ยจะโมงเลย9 โมง
9 โมง 9 โมงเลย
อืม
มาเอามาอยู่นอนเด้อดิตะ
จะกินมาเลย
กินบ่ได้
เจ้าไปกินนมผู้เด้อเด้อ
ไงก่อนจังกิน
จะไปกินนมผู้เด้อ
จะไปเอาตัวนมมาตำจอกเด้อ
มันเคี้ยว นอนเลย
ไปดิ เป็นไร เป็นไร เป็นไร
เอามาลิตาเอาไหม
มาเอาเด้อ จะปลูกนี่เด้อ
เอาเด้อไพ่ปุ๊บผู้นั้นเอาเด้อ
อืม
นาทีที่นะ
อาที
เอาเขาเอิญที่ที่เฮ้ย
มามีจะเมา
อืม
เขาเอิญแบบน่ารักน่ารักเด้อาที่ตัดออกอ่างค่ะ
ไป เออ
เขาเอิญที่ที่
บ่ได้ลืมเจ้ย
ทีที ทาทีที
บอเขาเอิญที่ที่
บางคนเขาเอิ้นท้องอ้น
นี
ที่ที่
ท้องอ้นทีทีท้องอ้น
โอ้ดินเป็นดินเนาะ ดินซ้ำแบบมุ่งแบบตอนเสาร์สินะ
ค่ะ อืม
กำลังตื่นนะเฮ้ย
กำลังมีเหือ กำลังมีเหือมีแห้งลายเด้ เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็นอน
เห็นคือตัวนอน8 ชั่วโมงมาเนี่ยเนาะค่ะนอนชั่วโมงปลาย แล้วก็รับชั่วโมงปลาย
ขึงขังเว้ยคนแข็งแหงเนาะ
นะ
บ่ได้ปัญหาหลายสิจับตัวไหนได้ เย้
บ่ให้จับ
เย้
บ่ให้จับ
โอ้โอ้
เรียบร้อย
เขาเดียว
มีที่เผลออีกไหนมีแหน่แบบที่เผลออีกไหน
บ่ให้จับอาที
เฮ้ย
อาที
เฮ้ย
ทีที no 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 no
ยืนยืนยืนมั้ง
no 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 no
อืม ได้แล้วขวดหนึง
ยืนยืน
โอเคเหรอ
ยืนยืนยืน ไป ไป เห็นจึงตาดูจึงตาดูเห็นไหมนี่ดู
ฮะ
จิเปียวน้ำแล้วจิเปียวน้ำแล้ว จิเปียวกล้องน้ำแล้วนี
เอ้
่
ย
เอาถ่ายวอล์กเองโลด
อ่ะก็
เสร็จบาทนี้
อ่ะ เอ้ ยอ่ะจุบก่อนจุบก่อน จุบก่อน จุบก่อน จุบก่อนเอาไปสิกด พี่กดตัวพี่พี่พี่กดตัวพี่ กดตัวนี้ กดตัวนี้
เยอะก็ต้องมาเห็นเล็บนี่ละ
แบบบ่เฮ้ย
เอ๊ะ เฮ็ดจังสีเบิ่งเฮ็ดจังสีเบิ่ง
แบบเหลื่อมแห้งนะหน่อยอยู่หนาอยู่
ว้า
เฮ็ดเท่านึงเท่าไร
ว้า
เท่านึงเท่าไร
ย โอ้
คอยเฮ็ดอยู่หันเวียหันอลิตาพาไป70,000
ผมเอ้ ยจับกล่องเองอีกเลยนี่ ว้า
เล็บเอง
ฮัจจุมจะอ่า
เล็บตัวเอง ตัวมันยังยาวอยู่
อันนี้จริงไว้มันยังบ่ยาว
ฮัจจุมจะ ขาเหยียบสูง
มันยาวกว่านี้
อืมเล็บตัวเองบ่
ขาเหยียบสูง
บ่
นี่เขาอยากให้เล็บยาวจะต้องถอดเล็บออกแล้วก็ทาแบบจังสีเลยนะ
ฮัจจ้า เอ๊ะจ้าที
มันก็สิเริ่มยาวเริ่มยาว
ไปอาริตา เอา
แต่ก่อนเล็บข่อยหันก็บ่ยาวคือกัน
นะทุกคน
แบบมันบาง
เมื่อนี้ก็มาดินำเช้าอาทิตย์ ติดแล้วเด้
โหเด้อว่าสิมาเอาหยังเด้อ
เพิ่นสิมากวนเท่าที่ถึกเท่าที่กวนกลับเพิ่นบ่
โหเด้อว่าสิมาเอาหยังเด้อ
ถึกเพิ่นกวนกลับ
ไปแล้วไปแล้ว
เย็นได้เบิ่ง
ไป ซื้อ มันเย็นมันเย็น
No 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 no
น้ำแจ่วเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน
ใหญ่ก่อนจังดิ่ง
ถอยออกมาก่อน
โอ้
พุ่งชนอย่างเดียว
ไหนบ่สนอีกไหนอะ
นี่ <laughs> มันเห็นว่าเอาหามมันเห็นอยากไป
บ่สนอีกไหน เออ
อืมเห็นบ่
บ่สนอีกไหนผู้ คนไหนน่ะ โอ้ แห้งคนลายกว่าเฮาอีกพูด
No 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 no
ยาย ยาย
โอนไปทีมเป็นนะสาว ไอ้ฟุกฟุกเด้อเฮ้ย
บ่อยู่เฮ้ย น้าสาวเพิ่นก็สิรับ อยากมาเด้อค่ะ ดึงแขนบักแห้งๆหนึ่ง
เอออยากให้อู้มาลิน
เอ ออยากให้โอบนะโอบเพิ่น2-3เทื่ออันนั้นดึงแขนจน คือว่าติดไว้แท้ว่าซั่น
ที่แท้อยากออกบ่เฮ้ย
เห็นแม่ยีดอกเจ้อยากให้เฮาไปส่ง อยากออกมา ฮันเด้ได้แล้วเด้อ เอาละแม่อดิตา หายได้
เต็งจนเบิดแหละ
ขมเฮ้ยตัวนี้
อืม
มันแห้ง
ขมมันจะสิเบิดเลยจะมาทวงขม
เอาหมูถ่วงคมแต่โดนหมูกะ
เออ
กินได้คันหมูกินบ่ว่าในโตะกับบ่เปิดตัวใหม่
เออ
ก็ต้องเบิดก่อนแล้ว
เอามามามาสันสิกินซอยมา
เอาสีใดเฮ้ย
มามาสิได้ก็ได้มา
แต่สีบัว
สีชมพูหรือสีอันนี้ สีบัว
สิเมื่อปะแล้วทีท
ทีที เมื่อกันเด้อี เมื่อกันเด้อทีที
โอ้ หงางคาขึ้นนะฮะ
เมื่อกันเด้อ ยินบ่
ถือว่าเขาจะเอาไปนำ
ไปบ่ไปบ้านสวนปะ
โอ้ยอยากปีนเลย
ไปบ้านสวนปะ
กูยังใส่กูคือ
หาเถาปะ
เมื่อนะบอ
อุ๊ย หาเถาปะ
บ่ได้นอนดอกไป
หาเถาปะ
ได้นอนหรอก
ตบมือแน่ตบมือแน่หาเถาหาเถาตบมือเบิ้ง
ทุกยาว่าทุกยาไหนทุ ทุ ทุดูไว้ ทุ
<laughs>
ทุไว้
บ่ทุบ่ทีเลย
น้องก็ได้ไปหาสาวอยู่สวนเด้อ
เมื่อบ้านแล้ว
ไปหาสาวอยู่สวนเด้อ แพงเด้อไปหาน้องอยู่สวนเด้อ ไปยุ่มน้องเด้อ
มันต้นใหญ่นี่
ต้นนี้น้อยหนึ่ง
ใช่ไหม
บัดของแม่เพิ่นผัดใหญ่เนาะ
เนาะ เอาไปนำไปหาสลัดอ่ะ
กระโตแม่ป้าใหญ่
เออ
ผู้หญิงเด้
หาสลัดอ่ะ
จะเรียกว่าลูกที่ใหญ่นำ ดีแต่แม่ใหญ่
เอาเมื่อกี้เรายังอุ่มจ้ะเนี่ย
เออ มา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  มามามา
เห็นนะ
ไปเมื่อน้ำไป
เดี๋ยวมื้ออื่นใส่สุดเลยว่าต้องสัก
เอ้ย
ใส่สุดนี้เลย
ติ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 
ดิวดิวดิว ดิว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 
อยู่นี่ประมาณหาชั่วโมงแล้ว
หน่อย หน่อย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  ปุ่น หนุ่มเพิ่นนิ่มนิ่ม
ไปดิเฮ้ย
บ๊ายบายอาที
เจ้าของห้องเก่า
อ๋อ
บ๊ายบาย
คิดว่าตัวสื่อนมจะได้เป็นพรีเซนเตอร์
บ๊ายบาย
สื่อร้ายโหด
จะเป็นหมื่น
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เฮ็ดใจใจแท้
มาจุ๊บจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
ไอ้ยัยไอ้ยัยจะไปนำเลย
ไปเห็ดจ่าเถอะเจอะ
ไอ้ยัย
จริงจ่าไหม
จริงจ่าเฮ้ย
จริง
เจอะ
จะ
อ่ะ
จริง
จริงเจอะ จริงเฮ้อ
<laughs>
มันเห็นเฮ้อ
บาย
บายบาย
สำนีกำลังดื้อกำลังยังนอนเลย
ไปทุกคนเฮาก็สิเลยเมียแล้วมื้อหน้าสิมานอนมาใหม่เด้ออาทิเด้อ
มื้อหน้ามานอนนำเด้อ
เฮ้ย
ขนาดว่ามื้อนี้กรุบกริบมันจนดึก
จะ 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 จะจะ
ตำรวจใช่ว่าจริง จริงจ่าไหม
ยิงจะ
จริง
เจอะ
เฮ้ย
อย่าเฉย
เฮ้ย
จริงจะ จริง
จะ ลาแล้วลาแล้วลาแล้ว
ใช่ป่ะ
มาทียิ้มหันเป็นตาช่างอ่ะแท้ๆเออบ๊ายบาย หุ่น
ฮะ
หุ่น
บ่เห็น เราไปสักแล้วเมื่อวานกูใส่อยู่
บ๊ายบาย
เราไปสักกูมือ
ไปทุกคนเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านสวนเนาะฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อเฮ้ย
บ๊ายบายทุกคนฝากติดตามสาวปูพีเคหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย เออให้ออกแล้วเด้อ
อืม
สองใส่เด้อ
บ่ยากเอ้ย
ได้
บ๊ายบาย